สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้รัฐจะพามาหุงข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ รัฐจะหุงข้าวไรซ์เบอร์รี่ จำนวนสองแก้วตวงนะคะ รัฐได้เทลงไปในหม้อแล้วหนึ่งแก้วนะคะ นี่เป็นแก้วที่สองนะคะ หลังจากนั้นรัฐก็จะนำข้าวไปล้างนะคะ รัฐได้นำข้าวไปล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วรัฐก็จะมาเตรียมน้ำ ปริมาณน้ำที่รัฐจะเทลงไป รัฐจะใช้ปริมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ สำหรับข้าวสองแก้วตวงนะ เนี่ยค่ะ ปริมาณน้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร สูตรนี้รัฐจะหุงแบบไม่เช็ดน้ำนะ หุงแบบไม่รินน้ำนะ เนี่ยค่ะ สองแก้วตวงของข้าวประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้น้ำประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะ นะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร หลังจากนั้นรัฐก็จะนำข้าว ไปตั้งหุงไฟ เปิดไฟกลางนะคะ ทีนี้พอหม้อเดือดแล้วเราก็จะผ่อนไฟลงอ่อนที่สุดนะคะ ปิดฝาหม้อ หลังจากนั้น เราก็จะมาเปิดดูข้าวของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะออกมานุ่มพอดีเลยนะคะ พร้อมรับทานเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ